เอาละคุณวีระชัยไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจก็ดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.มียศเป็นพลตำรวจเอกพอบวชเป็นพระสงฆ์ก็ได้ตำแหน่งถึงพระครูประหลัดทั้งที่บวชมาไม่ถึง2 ปีก็ได้สมณศักดิ์แล้วนิสัยของการวิ่งเต้นเก่งไม่เปลี่ยนแปลงคุณลองย้อนอดีตตัวคุณเองสิว่าจุดเริ่มต้นของคุณเนี่ยมีอะไรวันนี้คุณเนี่ยมีมากมายขนาดไหนคุณวีระชัยครับคุณนี่เป็นพวกเดียวกับสุรเชษฐ์หักพานทนายตั้มหลักธรรมพูดชัดเจนคนที่มีศีลเสมอกันอยู่ด้วยกันได้ผมเสียดายที่สื่อมวลชนไปกลัวคุณคุณมีอะไรน่ากลัวปะคนไม่มีธรรมในตัวพูดจาโกหกพกลมบวชก็โกหกว่าต้องการนิพพานทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องการแล้วคุณขึ้นไปโดยคุณไปลักทรัพย์เขาแล้วคุณก็ไปบอกผู้ใหญ่ในสมาคมขอให้เก็บข่าวนี้เอาไว้เฮ้ยคุณแน่จริงไม่มาพูดกับผมเลยคุณโดนที่ทำไมไม่เก็บข่าวนี้ไว้ผมไม่เก็บหรอกนอกจากไม่เก็บแล้วผมยังต้องเปิดโปงคุณต่อไปเรื่อยๆแล้วผมจะติดตามคดีที่เขาไปแจ้งความคุณตลอดจนไอ้พันตำรวจเอกณัฐพัฒน์ธรรมชุตินันท์รวมทั้งพันตำรวจโทพลาวัฒน์คนกล้าผมจะทำหนังสือร้องเรียนไปจนถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าไอ้ตำรวจ2คนนี้รังแกประชาชนอย่างไม่ชอบธรรมแค่หมายศาลค้นคุณไม่ใช่หมายจับไปค้นหาเอกสารคุณเสือกพาตำรวจไป20คนคุณบ้าหรือเปล่า